สวัสดีกรรมการก่อนครับ
สวัสดีครับ
พี่บ่าววีจำได้ไหมนี่หลวงไก่เนี่ย ไม่ดีไหม
ไก่เฉย เดี๋ยวพี่ตาบอดไม่ใช่หลวงไก่คนละคนกัน
นี่ไก่ใช่ไหมครับ
ไก่ไก่สมพล
ผมไม่พอใจไก่อยู่ครับ
ทำไม
ทำไม
ชื่อเหมือนพ่อผมเลย
พ่อพี่ชื่ออะไร
สมพลครับผมครับ
ผมชื่อสมพลครับพี่
นี่แต่ก่อนไม่ชื่อสมพลแน่
สาบานสาบานแต่ก่อนก็ชื่อสมพลใช่ไหมตอนเด็กๆเด็กชายสมพลมาครับ
โอ้โหให้สาบานเลย
สมพลมากครับ
นี่นี่พี่ดูบอกโอ้โหคนสมัคร
สมัครเข้ามาเยอะมาก
ครับ
เราคัดเหลือสี่คนที่ร้องดีกว่าบ่าววีหมดเลย
ไอ้มีดี
ฮะ
เอาแบ็คเอามา ร้องเหมือน
อ๋อร้องเหมือนบ่าววีร้องเหมือนบ่าววีเป๊ะเลย
ผมจะบอกว่างี้
นี่ผมก็ยังแกว่งๆอยู่เนี่ย
พบกับคู่แรกครับเงาเสียงของบ่าววี
สวัสดีครับ
เดิมจะคัดว่าหน้าเหมือนแต่ว่าหาหน้าเหมือนบ่าววียากมากเลยเอาแต่เสียงเอาแต่เสียง
นี่ก็ขายนะนี่ก็ขายแต่งตัวเนี่ยแต่งตัวนิดนึงอ่ากางเกงรัดใช้ได้
แล้วผมไปข้างหน้า
ผมไปข้างหน้าแล้วเป็นจะงอยขึ้นอ่าทำง่ายทำง่ายส่วนคนนี้มีสักข้างบนข้างนี้ด้วยอ่านี่กล่องเสียงนี่เพิ่งสักเลยนะ สักที่เผารัดสักนานแล้วเผารัดสักกล่องเสียงอ่าให้เสียงเหมือนเป่าวีอ่า
จัดเต็มวันนี้จัด
เต็มมาเหรอจัดจัดอะไรเต็มมา
จัดเต็มครับ
อ๋อนี่เหรอ
ประธานโทษครับทั้งหมดนี่ล้านสาม
เนี่ยเหรอ
ราคาเหรอ
ไปถามร้านแรกไม่มีร้านสองไม่มี
ได้
ล้านสามอรจักร
เป็นคนที่ไหนคุณเป็นคนที่ไหน
คนสุพรรณครับ
แล้วไปชอบชื่นชอบบ่าววียังไง
ชอบมากครับ
ชอบเพราะเพราะ
เพราะว่า
เวลาเวลาเราคุยทำไมเราต้อง
acting เขาไงครับ acting เขาเรียกว่ามันเป็น feeling feeling
เป็น feeling โอ้โห
พอเจอคนสวยไม่ได้ผมจะตื่นเต้นมาก
คนไหนคนไหนสวยคนไหน
นี่ครับ
ไหน
นั่นไง
โอ้นางเอ๋ยใครเลยจะงามเท่า ดูอ่อนเยาว์ไร้เดียงสาหน้าหลงไหล ยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งงามกว่าใคร มีเขินด้วย ดูไกลๆแม่ดุจดังหงนางพญา ยามทางเอแลซ้ายแม่ช่างน่ารัก
ไม่ใช่อีกนานไหม
อีกนิดหนึ่งใกล้เสร็จแล้ว
ต่อกำลังดี
อยากรู้จักใกล้ชิดเสน่หา
เอามาสองร้อย
ยิ่งได้มองใกล้ๆแม่ขวัญตา โอ้เธอจ๋าหน้าแก่ ต้องแพ้เธอ คนนี้สวยตลอดกาล
คนนี้เขาถามว่าจะให้เล่นบ้างได้ไหม
นิดนึงนิดนึง
รอนางแล้ว
เล่นไม่แบ่งเพื่อนเล่นเลย
ขนมาเต็มเลยเนี่ย
อ้าวแนะนำตัวคุณบีชื่ออะไรครับ
ชื่อสามารถบริบูรณ์ครับ
สามารถบริบูรณ์นะเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนสองจังหวัดครับ
สองจังหวัดเป็นคนสองจังหวัด
อ่างทองครับ
อ่างทอง
ชุมพรครับ
อ่างทอง
อ๋อเป็นคนใต้นะพ่อหรือแม่ที่เป็นคนชุมพร
พ่อ
พ่อนะเรามีพ่อไหมเรา
ต้องมีสิเออ ต้องมี
เขาอาจจะผสมเทียมก็ได้รุ่นอย่างนี้เลยเว้ยดูเดี๋ยวนี้เราดูคนไม่ได้
ไม่ใช่ปลาบึก
เอาพร้อมป่ะพร้อมป่ะ
พร้อมนะ
ขอนไม้
เลือกได้คนเดียวนะ
ขอนไม้กับเรือครับเชิญ
โอ้ยร้องดีอ่ะ
เสียงเสียงเหมือนกันเลย
ร้องดีทั้งคู่เลย
เหมือนกันเลยนะเสียงคล้ายๆกัน มีคนเหมือนกว่านะคุณ
รู้เลยเหรอ
คุณรู้เลยเหมือนกว่านะ
นี่ผมยังแยกไม่ออกเลยผมรู้สึกว่าร้องดี
เออผมรู้สึกว่าร้องดี
ดีไหมครับบ่าววี
ดีมากเลยทั้งสองคนเลยครับผม
ดีมากเลยใช่ไหมเอาละเว้ย
แต่ตอนนี้บ่าววีไม่ได้เป็นคนตัดสิน
ใช่บ่าววีไม่ได้เดี๋ยวพวกบ่าวไพร่ตัดสินเอง
โอ้โห เต็มเต็มเต็ม
เลือกฟังเอโอ้โหฟังเอหมดเลยมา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 
ผมเห็นใจเขาเขาไม่ค่อยได้พูด
ตอนนี้เราได้คนชนะรอบแรกเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเจอ
รอไว้รอไว้เดี๋ยวไปเจออีกคู่หนึ่งซึ่งเขาเหมือนกับเราเราโดนแน่ๆเชื่อเรา
เอาละครับตอนนี้เรามาพบกับคู่ที่สองกันเลยนะครับ นี่นี่เออโอเคโอ้นี่ก็ว่ายจัง
เดี๋ยว
นี่ตัวสูงใหญ่เหมือนบ่าววีเลยครับพี่
ชะลูดนี่ชะลูด
หุ่นเหมือนเลยตัวสูงทั้งคู่
ไม่
บอกตรงนั้นตรงนี้
อะไรอีกอ่ะ
ก็เขาเขียนอยู่ตรงนั้นกูไม่รู้จักมึงนะ เขาเขียนอยู่ตรงนั้น
ก็ไม่ต้องอ่านให้ผมแนะนำตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย ใครใครเนี่ย
เอ้าเฮ้ยนายไม่รู้จักเราเหรอ
ไม่รู้จักเลยชื่ออะไรอ่ะ
ฮะฮะชื่อชะลู
ไอ้ที่ทีมไหนอ่ะ
อะไรเนาะ
ทีมไหนอะอะไร
ฮาไม่มีกำลังหาที่เกาะอยู่
เดี๋ยวคณะคุณแตกไปแล้ว
ไม่มีแล้ว
คณะคุณเจ๊งไปแล้ว
มีโจ๊กอะไรเนี่ย
ก็ไปรายการนู้นรายการนี้กันบ้างครับ
แล้วเป็นไง
ฮะ
ไปแยกกันไปหมดเลย
ลูกผมจะกินปักสามตาแล้วตอนนี้ น่าสงสารเลย
โอเคเฮ้ยคุณมาร้องเรียนเสียงเบาวีนะ
ครับ
แน่ใจนะ
โอ้โหเขาประทานโทษพี่บ่าวครับ
ทำไมฮะ
ที่บ้านผมที่ซีดีพี่นี่สูงขนาดนี้
โอ้โห
ทุกอัลบั้มอะไรเงี้ยเหรอ
ครึ่งครึ่งแผ่นอยู่หลังตู้เย็น เอามาทำไมเยอะแยะเจอตัวจริงแล้วไง
เอาไม่เคยเจอตัวจริงเขาเลยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
เหรอ
ไม่เคยเลยเมื่อวานเปิดตู้เย็นเจอตกใจ
ไอ้บ้าเขาเจอในบ้า
เปิดมาเห็นตกใจสงสัยในตู้เย็นจะหนาวฟันออกปาก
ไม่ใช่ไม่แปลกใจทำไมวงแตก
เอ้าเขาไม่ได้เรียกแตกเขาเรียกว่าแยกย้ายไปหาประสบการณ์
ผมยศวัฒน์บรยาพงศ์ครับ
อยู่คณะอะไร
นี่คณะอะไร
คนละคณะว่าตลกอีกไม่ใช่เหรอ
ตลกไม่ใช่
ทำอาชีพอะไรทำอาชีพอะไร
ผมเป็นนักดนตรีครับ
นักดนตรี
เล่นอะไรเครื่องดนตรีอะไรเครื่องดนตรี
เล่นกีตาร์ครับร้อง
เล่นกีตาร์
ร้องเพลงครับ
แล้วตอนนี้กีตาร์เราไม่อยู่แล้วหรือไงหรือว่า
ขายไปแล้วมั้ง
ไม่ขายแล้วไปจำนำบอลแล้ว
ขายแล้วซื้อซื้อตัวใหม่
อ๋อ
ซื้อตัวใหม่
ไอ้เรานี่
ทำไม มองมองหน้าผมเออ
ไอ้บ้าเขาไม่ได้มองหน้าแกเขามองพี่แอด
คนบ้า
แกไปยืนขวางทางสายตาเขา
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อะไร
ผมสงสัยว่า ลุงนี่เข้ามาจากไหน
ลุงไหนลุงไหนไม่ใช่ลุง
คุณสามารถไง
เขาโดนแป้ง
แกก็เป็นแกก็เป็น
เขาโดนแป้ง
เขาโดนแป้ง เนี่ย
เขาโดนแป้ง
เดี๋ยวเราก็ได้ไม่ต้องกลัว
ไอ้ผมคุ้นคุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็เหมือน
ทำไมก็ไม่ทำไมข้างในเอาแป้งมาทำไม
ผมว่าผมโดนเองก่อนเลยดีกว่า เอาเค้กเอาเค้กเอาเค้ก
เอาเค้กเอาเค้กเอาเค้กอันนี้เพลงอะไรเนี่ย
อีกนานไหมอีกนานไหม
เอาเพลง
ไม่นานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ไอ้บ้าไอ้บ้า
อะไรเนี่ย
ไอ้บ้า จูบกัน
เห็นไหมผมบอกแล้วผมบอกแล้วบ่าวสาวเนี่ยบ่าวสาว
กรรมการนะครับยกได้ป้ายเดียวนะครับคนที่ไม่ถูกยกน้อยกว่าจะโดนแป้งคนชนะจะไปเจอกับคุณอำพล
มาดูกันครับว่ากรรมการจะเลือก A หรือ B
ดูเอาเองดูเอาเอง
ลงมาลงมาชะลุด
กราบอาราธนาหลวงปู่เข็ม
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนี่มีบนหลวงปู่ด้วยเหรอ
หลวงปู่เข็มอาจารย์ผม
หลวงปู่เข็มเลยเหรอแกคงขี้เหนียวน่าดูเลย
ครับ ฮะ
คนละอย่างกัน แน่จะไปหัวเราะกันไปหน้าแกก็ไปอยู่แล้ว
เคล็ดอยู่แล้ว
ถึงแค่เหรอ
ก่อนไป
ฮะ
ก่อนที่
โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่เต็มล้างแค้นเต็มที่เลย นั่น
ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซัก
อ้าวทำไมอ่ะ
ใช้เมียใช้เมียซัก
อ๋อมีเมียแล้วเหรอ
ฮะ
อุ้ยตายอย่างเรา
มีครับ
โอ้มีผู้หญิงชอบของแปลกด้วยนะ
มีแล้วมีแล้วแต่ว่าเลิกกันแล้ว
อ๋อเลิกกันแล้วเหรอ
เลิกกันแล้ว
เพราะอะไรฮะ
จับได้ว่าเป็นผู้หญิงกลางคืน
อ๋อเอ้าทำไมแค่นี้นู่นรังเกียจเธอทำไมล่ะ
กลางวันมันเป็นผู้ชาย
เอาละครับตอนนี้จะได้มาดูกันแล้วว่าผู้ชนะสองคนใครจะเป็นสุดยอด
อันนี้ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ด้วยชาวสุพรรณทั้งคู่
สุพรรณจริงเปล่า
สุพรรณครับ
จริงหรือเปล่า
แน่นอน
สุพรรณบุรีอะไรดัง
โอ้ย
อะไร
ระเบิดระเบิด
โอ้ย
จะไม่มีเรื่องจะมีแล้วเนี่ย จะมีตอนเนี้ย
เอาก็คุณถามว่าอะไรดัง
ไม่ใช่คุณอย่าตลกกับผม
เขาไม่ใช่คนตลกเขาไม่ใช่คนตลกอย่าไปเล่นกับเขา
ถามใหม่ถามดีๆถามดี
ๆหมายถึงว่าสุพรรณเนี่ยอะไรที่ขึ้นหน้าขึ้นตา
เขาสิวไง
จบเลยจบเลย
ไงผมบอกแล้วเมื่อกี้พี่ยังไม่อยากจะเล่นกับเขาเลย
ฉันนั้นรักเธอ
โอเคครับ ผมบอกเลยว่าร้องดีทั้งคู่
ลำบาก
ใช่ไหมคุณดูร้องดีทั้งคู่
นี่แต่โชคดีว่ากรรมการไม่ต้องตัดสิน
กรรมการไม่เกี่ยวแล้ว
ลำบาก
กรรมการไม่เกี่ยวแล้วอันนี้อยู่ที่ความผมว่าอยู่ที่ความพึงใจเลย
หมายถึงว่านิสัยคนร้องอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
พึงพอใจของบ่าววีเลย
แล้วแต่บ่าววีอะ
อยู่ที่คุณเลยคุณบ่าววีนะคุณพอใจคนไหนคุณยกเบอร์นั้นนะอีกคนหนึ่งโดนแป้งแล้วตอนนี้บอกแล้วแป้งหมดเลยด้วยเหลือแต่น้ำกรด
ไม่เป็นไรก่อนตายขอให้ได้สร้างชื่อให้วงตระกูลก็พอแล้ว
อ่ะเชิญเลยครับ
โอเค
ทั้งคู่เชิญเลยครับ
บาวีนะเลือกคนเดียวนะ
ตระกูลนะ
รู้สึกพอใจที่สุดเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์วิจารณ์กันว่าทำไมเลือกอีกคนหนึ่งนะ
ใครยกให้ผมเดินทางมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย แต่ใครที่ไม่ได้ให้ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวกันเองแล้วกันนะครับ
เตรียมตัว ผมว่าแล้ว
ร้องดีทั้งสองคนครับ
ร้องดีทั้งสองคน
ร้องดี
ทั้งสองคนพอใจ
ร้องดีมากพอใจทั้งสองคน
ครับแต่ทำไมทำไมเลือกฝั่ง
ที่เลือกฝั่งเอเพราะว่ารักไอ้นี่มากเลย
อ๋อ